สวัสดีครับตุ๊กตุ่นรีวิวนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว แอ็คชั่นฟิกเกอร์ จากทางค่ายของพวกญี่ปุ่นกันมากนะครับ นี่ก็จะเป็นอ่า Kinnikuman จากไลน์ S H Figuarts นะครับ นี่ให้ดู เป็นผลงานของ Tamashii Nation Bandai นะครับ ตัวนี้จะเป็นหมายเลขแปด เป็น S H Figuarts Kinnikuman นี่ ขอเรียก S H F แล้วกัน เรียกง่ายดี นี่นะครับแพ็กเกจกล่อง S H F ก็จะประมาณนี้นะครับ จะค่อนข้างเล็กหน่อยจะกระทัดรัด ยุคหลังๆมาเนี่ยผมรู้สึกว่าอย่าง Star Wars หรืออะไรพวกนี้เขาจะประหยัดงบเรื่องกล่องลงไปนิดหน่อยนะครับ ก็จะเล็กประมาณนี้นะครับ ก็คือแกะออกมาเจอถาดนะ ถาดพลาสติก แล้วก็แกะตัวฟิกเกอร์เนี่ยออกจากถาดพลาสติกอีกที แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็นล็อต Japan นะครับ เพราะว่าไม่มีสติกเกอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นี่ก็เป็นแมวทองของแท้นะครับ สำหรับคนที่ดูไม่เป็น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เอาละครับ หลังจากแกะออกมาแล้วต้องขอบอกก่อนว่าไอ้กล่องของ Kinnikuman เนี่ย มันเป็นลักษณะของเอ่อ window box นะครับ คือเราสามารถเห็นภาพสินค้า คือเห็นสินค้าจริงๆเนี่ย ผ่านจากการมองก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติเราไปเลือกเอง นี่ครับ เดี๋ยว จะเป็นเอ่อถาดที่ผมบอกตัวฟิกเกอร์จะอยู่ด้านในถาดนี้นะครับ คือถาดก็จะประกอบไปด้วยเอ่อหัวหนึ่งหัว เป็นหัวแบบเอ่อค่อนข้างอารมณ์ไม่ดีครับ โกรธ แล้วก็อีกหัวหนึ่งจะเป็นเอ่อ face flash นะครับ เป็นที่เขาปล่อยแสงได้ แล้วก็มือมาอีกสองคู่ เป็นมือจับเวลาเล่นท่าอะไรมันจับอย่างเงี้ย นี่ครับ นี่จะเป็นตัวฟิกเกอร์ ข้างหลัง ครับ เดี๋ยวเราแกะถาดกันออกมาดูเลยดีกว่าว่าของจริงเนี่ยจะสวยขนาดไหนหลังจากไม่เคยรีวิวฟิกญี่ปุ่นนะครับ คือทางช่องเนี่ยรีวิวแต่เอ่อฟิกฝรั่ง เดี๋ยวเรามาดูพิษสงของฟิกญี่ปุ่นกันบ้างว่าจะแจ่มขนาดไหนครับ และนี่ก็เป็น Kinnikuman นะครับ นี่ คือต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่แปดที่ออกมานะ ถ้านับตามกล่อง คือมันจะมีเวอร์ชั่นแรกซึ่งออกมาพร้อมกับ Washman นี่จะเป็นเอ่อชุดหลักของเขาจะเป็นกางเกงสีแดงนะครับ แต่ว่าผมชอบชุดนี้มากกว่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าผมขอเรียกส่วนตัวว่าชุด เอ็น เค นะครับ คือมันปรากฏในภาคของเอ่อศึกชิงรัชทายาทนะครับ ซึ่งเขาจะต้องมาสู้กับ Kinnikuman อีกประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ คือผมชอบดีไซน์ของชุดนี้มากกว่า มันดูมิดชิดอะดูแบบเหมือนนักมวยปล้ำมากกว่านะครับ เป็นนักมวยปล้ำญี่ปุ่นเขาจะเป็นชุดคล้ายๆอย่างเงี้ย นี่นะครับ คือ ต้องบอกก่อนว่า Figuarts อะ S S F เนี่ย สเกลถ้าเทียบกับ ฝรั่งเนี่ยเทียบกับฟิกฝรั่งคือตัวมันจะเล็กกว่านะครับ มันจะอยู่ประมาณห้านิ้วสิบนะครับ ที่เคยวัดดูนะ ตัวเนี้ย Kinnikuman เนี่ย คือถ้าไปเทียบกับมาเวลก็จะอยู่ประมาณคางนะครับ ประมาณคางคอของมาเวลนี่ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า คือทำออกมาก็บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับสำหรับ S S F คือของเล่นญี่ปุ่นเนี่ยหายห่วงเลยเรื่องรายละเอียดเรื่อง detail อะไรคือเขาค่อนข้างมีภาษีดีกว่า ทางฝรั่งนะครับ แต่ว่าราคาก็จะคนละเรื่องกัน นี่ คือกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยทำได้ดีมาก ดูที่ต้นขาเงี้ย สองข้างนะ แล้วก็ ช่วงแขนช่วง bicep อะไรพวกเนี้ยคือทำ ดีหมดรายละเอียดก็ เป็นเสื้อผ้าลายของผ้าอะไรเงี้ยก็ ทำออกมาโอเคนะครับ เป็นคือแบบตัวเขาจะล้ำบึกอยู่แล้ว Kinnikuman แล้วพอใส่ชุดใส่อะไรเข้าไปก็จะมีลักษณะที่ปั้นออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้าตาอะไรก็โอเคครับ สวยงาม คือผมชอบหน้านี้มากกว่าตัวแรกนะ คือหน้าตัวแรกมันดูแบบเอ่อไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ อันนี้มันดูแบบหน้าแบบจริงจังขึงขังดีครับ นี่ ชุดอะไรก็ลงสีก็โอเค ไม่ค่อยมีสีเลอะนะ คือถ้าเป็นฟิกเกอร์ฝรั่งเนี่ยก็อาจจะแจ็คพอตเจอสีเลอะอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าฟิกญี่ปุ่นนี่เท่าที่เคยเล่นมาก็น้อยครับดราก้อนบอลแซดอะไรที่เคยเล่นก็ไม่ค่อยเจอสีเลอะ เอาละครับ แล้วก็มาดู part เปลี่ยนที่แถมมาให้กันบ้าง นี่จะเป็นหัวนะครับ หัวแบบค่อนข้างซีเรียส ของ Kinnikuman นี่ จะซีเรียสนิดนึง คือแบบหน้าแบบตอนโกรธตอนเอาจริงตอนแบบ เอ่อปลุกพลังในตัวนะครับ จะหน้าลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อีกหัวหนึ่งจะเป็น Face Flash นี่ครับ จะเป็นลักษณะของเปิดหน้าให้เห็นนิดนึง เปิดหน้ากากของเขานะครับ ส่วนมือก็จะมีเอ่อ สองแบบนะครับ เป็นแบบ กลางธรรมดา กลางในระดับหนึ่งอย่างนี้ เนี่ย กลางอย่างนี้ กับอีกแบบหนึ่งจะเอ่อ เป็นลักษณะของมือที่เอาไว้กลางแบบจับใส่ท่ามวยปล้ำนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ คือดูระยะ ดูแบบเอ่อ การปั้นมันจะคล้ายๆกันนะ มันจะแทบแบบถ้าดูงี้มันจะดูไม่ออกอะ แต่ว่ามือนี้จะดูแบบโตๆอุ้งๆกว่านะครับ ในส่วนของจุดขยับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจุดขยับสไตล์ S H F เนี่ยเป็นยังไงมั่ง คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเรื่องจุดขยับของ S H F เนี่ยดีมากนะครับ ดีกว่างานฝรั่งซะอีก แต่ว่า ความทนทานนี่ ฟิกฝรั่งจะเหนือกว่านะครับ นี่นะครับหัว หมุนได้นะครับ ดูที่หัวก่อน หมุนได้ ขึ้นลงได้นะครับ ก้มเงยได้ แล้วก็มีจุดขยับของที่คออีก เห็นปะ คอมันหมุนได้รอบเลยเนี่ย แล้วก็แขน นี่ค่อยๆขยับนะครับ เพราะว่า ฟิกเกอร์ญี่ปุ่นเนี่ย อย่าไปขยับแรง เพราะว่า มันค่อนข้าง ไม่ทนไม้ทนมือแบบฝรั่งนะ จะจับจะขยับตรงไหนเนี่ย ค่อยๆจับ ไม่ต้องรีบนะครับ ตรงนี้ตรงจักแร้ก่อน ผมเรียกว่า butterfly joint นะครับ คือช่วงจักแร้เนี่ย มันจะขยับได้แบบโคตรเยอะ แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของแขนจริงๆเนี่ย เริ่มต้นที่หัวไหล่เนี่ย จะกางได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ขึ้นลงได้นะครับ หมุนได้ ไบเซปไม่มีจุดขยับนะครับ แต่ว่า วงของการหมุนแขนอ่ะ มันทำให้แบบ ไม่จำเป็นต้องมีไบเซปก็ได้ จุดขยับไบเซปอ่ะไม่ต้องมีก็ได้ แล้วก็ข้อศอกเป็น double joint นะครับ นี่สองจังหวะ เห็นไหมสองจังหวะเลย และที่สำคัญมันหมุนได้ครับ นี่หมุนได้ก็คือทดแทนไบเซปไปในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนข้อมือเป็นบอลนะครับ หมุนได้รอบเลย เราขึ้นลงได้ ส่วนตรงนี้ช่วงนี้ขอเรียกว่ากระบังลมแล้วกันนะ เป็นพวก ไดอะแฟรมนะครับ ก็ ขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็เอียงได้นิดหน่อย นี่ ส่วนเอวหมุนได้ แล้วเวลาจะขยับอย่างเงี้ย เวลาก้มอ่ะก็ก้มได้ถือว่าเยอะ แล้วก็ดัดไปข้างหลังก็ใช้ได้นะครับ เป็น body ที่สมสมควรแล้วก็เหมาะกับการเล่นมวยปล้ำนะครับ รู้สึกว่าต้นแบบ body น่าจะมาจากเทอร์รี่บ็อกการ์ดนะของดีอาร์ต ส่วนขาตรงนี้นะครับ ช่วงของสะโพกเนี่ย Figuarts มันลงได้ประมาณนี้นะครับ นี่ไม่ต้องตกใจจะประมาณนี้แล้วก็ เตะขึ้นได้นะครับ ค่อยๆขยับ ลงได้ ก็ประมาณนี้ครับ ติดตูด แล้วก็หมุนได้นะครับ แต่ว่ารูปแบบของจุดขยับอย่างเงี้ยผมไม่ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้ว่าเขามีชื่อเฉพาะหรือเปล่าไง คือไม่กล้าบอก จะหมุนได้นะครับ ส่วนเข่าเป็น double joint นะครับ นี่ และที่สำคัญ หมุนเข่าได้สองแบบอะคือ หมุนเข่าหลักเนี่ย หมุนได้เห็นปะ หมุนได้อย่างนี้ แล้วก็ตรง เนี่ย ตรงเข่าอีกทีหนึ่งอะเขาเรียกอะไรลูกสะบ้าก็ขยับได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นตรงน่องอะไรไม่มีนะ มามาอีกทีก็ตรงข้อเท้าเลยขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็หมุนข้อเท้าได้ และที่สำคัญเป็น ankle rocker นะครับ เวลาจะโพสท่าอะไรแบบยากๆก็ทำได้ไม่ยากนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิว S H Figuarts Kinnikuman นะครับ หวังว่าคงจะถูกถูกใจนะครับ แล้วก็ นี่ก็ถือเป็นครั้งแรกนะครับ ที่นำเอาฟิกเกอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมารีวิวในช่อง ซึ่งปกติผมรีวิวแต่เอ่อฟิกเกอร์ฝรั่งอย่าง Marvel นะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยเผื่อมีคนสนใจนะครับ อาจจะมีแฟนๆ Kinnikuman ที่ติดตามผมอยู่ ในช่องแบบรีวิวฝรั่งเนี่ยอาจจะอยากดูอะไรที่มันแบบแปลกๆใหม่ๆมั่ง ดูมาเวลอย่างเดียวอาจจะเบื่อนะครับ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ จะเป็นเอ่อทางฝรั่งเขาเรียกว่าของ Import นะ แต่ว่าบ้านเราก็ไม่ได้ต้องเรียกอะไรอย่างนั้นนะ คือมันก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ เป็น แอ็คชั่นฟิกเกอร์ ที่ดีที่ขยับได้เยอะแล้วก็สวยงามมากนะครับ แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็น Kinnikuman นั่นแหละ ของ S S F เนี่ย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับผม